ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปูหญ้ามอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจน เช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่า
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์นะคะ
สวีเดน
ยินดีต้อนรับสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ ออกครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึงนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 9 โมงเช้าแล้วค่ะ อาทิตย์นี้วันทำงานยาวมากๆเลยค่ะ แล้ววันก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเราจะได้ไปเก็บผักป่าสวีเดนกันไหม ช่วงนี้นะคะ เดือนมิถุนายนก็จะเข้าสู่หน้าฝนแบบเต็มพิกัด ฝนจะตกเยอะมากๆค่ะ แล้วก็เวลาฝนตกอากาศจะหนาวนิดนึงนะคะ อุณหภูมิตอนนี้ประมาณ 10 องศาถึง 20 องศาค่ะ แต่เวลาที่ฝนตกนะคะ มันก็จะแลดูแบบ หนาวผิดปกติค่ะ แล้วก็วันกับสามีมาทำงานที่ออสโลเหมือนกันทั้งคู่ค่ะ บางวันวันหยุดเราก็จะไม่ค่อยตรงกันนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีวันก็จะต้องไปไหนมาไหนด้วยตัวเอง เพราะว่าเรามีรถ1คันนะคะ สามีก็จะเอารถไปทำงาน แล้วก็วันก็จะไปกับจักรยาน บางทีก็ เรียกว่าไม่ทันกันเลยนะคะทุกท่านค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วงไหนมีโอกาสก็จะพาไปเที่ยว แต่ช่วงนี้นะคะ มันเป็นบรรยากาศที่สวยงามมาก แล้วก็ในวันหยุดนี้นะคะ เรามีโปรแกรมที่เราคิดว่า เราจะทำอาหารมื้อพิเศษ ยังไงวันก็ฝากพี่ๆน้องๆติดตามชมคลิปวันในวันพรุ่งนี้นะคะ เมนูพิเศษของเราเป็นอะไรฝากชมด้วยค่ะ
มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจน เช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน
กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะคะ พี่ๆน้องๆก็เป็นมื้อเย็นค่ะ ก็ช่วงนี้ไปทำงานบ่อย พอตอนเย็นนะคะ ทั้งวันและสามีก็จะทำอาหารกล่องค่ะ ต้องมีอาหารกล่องไปกินที่ทำงานนะคะ นี่เป็นนโยบายและเป็นแนวทางการปฏิบัติของคนส่วนใหญ่ที่ประเทศ นอร์เวย์ค่ะ เขาจะมีข้าวกล่องไปกินที่ทำงาน แต่บางที่ทำงานเขาก็จะจัดข้าวให้กินตอนเที่ยง แล้วก็เราก็จ่ายค่าอาหารค่าข้าว แต่ของวันวันเลือกที่จะห่อข้าวไปกิน แล้วสามีวันก็เลือกที่จะห่อข้าวไปกินนะคะ ส่วนวันนี้คือทุกวันวันจะทำอาหารให้สามีอยู่แล้วค่ะ ซึ่งเขาไม่ค่อยกินอาหารไทยนะคะ ทุกคน จะกินบ้างเล็กๆน้อยๆ แล้ววันนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่เขากินก็คือหมูผัด ปาปริก้า ซึ่งวันเรียกมันว่าผัดพริกไทยดำค่ะ ก็จะเป็นเมนูที่เขากินบ้างนะคะ ส่วนวันพอสามีวันเขาเป็นคนกินยากค่ะ คือกินง่ายๆแบบยากนะทุกคน หมูเนื้อไก่ที่เขาจะกินต้องห้ามติดมันค่ะ ทีนี้เนื้อที่วันซื้อมามันเป็นเนื้อที่มี เนื้อหมูสันในค่ะ มันก็จะมีความเป็นมันๆบ้างนิดหน่อย วันต้องตัดออกทุกคน พอวันตัดออกวันก็จะทำอะไรดีก็เลยนึกถึงเมนูตัวเองด้วย เราเหลือผักกวางตุ้งป่านะคะ ที่เราเก็บมา วันก็เลยจะผัดน้ำมันหอยใส่หมู แล้วก็โขลกพริกกระเทียมห่อไปกินที่ทำงาน มาดูเมนูตอนเย็นของวันกันนะคะ นี่นะคะเป็นเนื้อหมูที่วันซื้อวันก็จะกินหมูแบบนี้ค่ะ สาวๆในสวีเดนก็จะรู้จักกันเนาะ มันจะเป็นเนื้อสันในค่ะ แบบนี้ ซึ่งมันจะมีความมันๆแบบนี้สามีไม่กินนะคะ วันจะต้องแยกเนื้อแดง คือแดงล้วนๆค่ะทุกคน แล้วก็ไอ้ส่วนที่เป็นเอ็นหรือไขมันนิดหน่อย วันต้องแยกออกอย่างเงี้ยตลอดค่ะ อันนี้ของสามี อันนี้วันก็จะทำกินนะคะ ทีนี้เราเหลือผักป่าเยอะมากเลย นี่เป็นกวางตุ้งนะคะ ที่วันเก็บมาแล้ววันก็จะล้างใส่ถุงไว้แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แบบวันก็จะทำกินเป็นมื้อๆไปค่ะ ก็จะได้หนึ่งมื้อนะคะ แล้ว วันก็เลย ไหนๆมีหมูแล้วทำ ข้าวกล่องไปเลยค่ะ ก็จะเป็น กวางตุ้งป่าผัดน้ำมันหอยใส่หมูนะคะ ส่วนของสามีก็จะเป็นปาปริก้าพริกไทยดำค่ะ หมูผัดพริกไทยดำนั่นเองนะคะ ตอนนี้วันก็เตรียมเนื้อหมูสองสัญชาติไว้ <laughs> ข้าวกล่องฝรั่งกับข้าวกล่องไทย จริงๆแล้ววันไม่ค่อยกินพวกเนื้อนะคะ วันจะกินผักมากกว่า แต่วันนี้คือมีหมูแบบนี้เราก็เลยต้องกินนะคะ ทีนี้วันก็จะมาเตรียมผักค่ะ พักหมูไว้ก่อนนะคะ คือมีหลายๆท่านคอมเมนต์นะว่า น่าจะหั่นพริกหวานเป็นชิ้นเล็กๆปาปริก้านะคะ ให้เป็นลูกเต๋าสวยๆอะไรแบบนี้ <laughs> คือเวลาวันทำอะไรนะคะ วันเป็นคนที่ไม่ค่อย มีความ ประณีตเรียบร้อยค่ะ วันจะเน้นทำอะไรเร็วๆมากกว่า วันก็เลยไม่เคยกังวลเรื่องการหั่นพริกต้องเป็นลูกเต๋าสวยงามนะคะ เพราะว่าสามีวันก็กินอย่างเดียวทุกคน ทีนี้วันพอคอมเมนต์ก็ดีนะคะ ทุกคนค่ะ พี่ๆน้องๆคอมเมนต์กันได้เลยค่ะ วันก็มาคิดว่าเออจริงทำไมเราไม่หั่นผักให้มันเป็นชิ้นเท่าๆกันสวยๆนะคะ แล้วเราก็ทำช่อง YouTube ด้วยใช่ไหมโอเคค่ะ วันนี้นะคะ วันก็จะมาหั่น เป็นชิ้นเล็กๆสวยๆค่ะทุกคน ตามนั้นเนาะ แต่วันบอกจริงว่านิสัยวันคือไม่ค่อยเรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะมันเป็นคนไม่ค่อยเรียบร้อย แล้วก็เป็นคนชอบทำอะไรเร็วๆค่ะแบบปานีตปานีตก็ อึดอัด <laughs> อึดอัดจ้าทุกคน <laughs> ให้ถ้าสั่งให้บังคับให้ทำอะไรเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ย อึดอัดจริงๆ ปล่อยน้องไปบ้างเนาะแต่ว่าทุกก็ต้องขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจมากเลยค่ะ วันก็รับฟังนะคะ อันไหนแก้ได้ก็แก้ อันไหนแก้ไม่ได้ก็ไม่แก้นะจ๊ะ พยายามให้ชิ้นเท่ากันแล้วนะ ยังไม่เท่าเลย ยากค่ะ ให้ทำอะไรเรียบร้อยยากมากค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยนะคะ ของคุณสามีเท่านี้ค่ะ เดี๋ยววันล้างผักก่อนนะคะ หมูชิ้นนี้ก็ทำได้หลายมื้อเลยค่ะ วันเป็นคนกินน้อยทั้งวันและก็สามีวันนะคะ พอๆกัน ไม่ใช่สายงกนะคะทุกคน แต่เราเป็นคนกินน้อยจริงๆค่ะ ไม่ค่อยกินกับ เป็นคนไม่ค่อยกินกับนะคะ สามีก็จะเป็นคนกินข้าวมากกว่ากับวันเหมือนกันนะคะ เป็นคนกินข้าวมากกว่ากับค่ะ ตอนนี้วันก็จะหั่นกระเทียมไว้ทำผัด พริกไทยดำให้คุณสาก่อนนะคะ เดี๋ยวทำอาหารให้ฝรั่งก่อนค่ะ เดี๋ยว เราค่อยมาทำทีหลังนะคะ ไม่ใส่พริกค่ะ มาดูผัดผักกันนะคะ วันก็จะใส่น้ำตาลค่ะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำมันหอยจ้า แล้วก็ ซีอิ๊วขาวค่ะ เท่านี้อร่อยแล้วนะจ๊ะ พริกกระเทียมค่ะ แล้วก็ สูตรวันนะคะ ล้างครก เอาความหอมของกระเทียมและพริก ใส่ลงไปด้วย รอชมกันจ้า เรามาทำอาหารฝรั่งก่อนเลยนะคะ ผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลจ้า แล้วก็ พริกไทยดำค่ะ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ต้องใส่ซีอิ๊วดำนิดหน่อยนะคะ เนื้อจะได้สีสวย พริกปาปริก้าค่ะ แป้งข้าวโพดค่ะ ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ ใส่ ซีอิ๊วดำอีกนิดหน่อยค่ะ สียังไม่ดำแรง เสร็จแล้วนะคะ อาหารฝรั่ง นี่ค่ะ อาหาร ของคุณสามีค่ะ ชิมก่อนสิ หมูผัดพริกไทยดำค่ะ อาหารมื้อเย็นวันนี้นะคะ มาถึงอาหารไทยของเราบ้างนะคะ เอาหมูลงไปผัดในน้ำมันก่อนค่ะ วิธีการและขั้นตอนเป็นเมนูของคนอยู่คอนโดนะคะทุกคน หลีกเลี่ยงกลิ่นกระเทียมและกลิ่นพริกที่มันฉุนๆค่ะ เราไม่มีที่ดูดอากาศนะคะ อาศัยเปิดระเบียงบ้านเอาค่ะ เฮ้ย น้ำมันกระเด็น กลิ่นมันก็เลยจะคลุ้งไปทั้งอพาร์ตเมนต์เลยนะคะ เพราะว่ามันมีสายท่อส่งอากาศดูดอากาศท่อเดียวกันค่ะ บางทีกลิ่นอาหารไทยของเรานะคะ จะไปเข้าบ้านคนอื่นด้วยจ้าที่สำคัญ อันนี้เป็นอาหารวันเองวันไม่ชอบหมูสุกเท่าไหร่นะคะ หมูสุกปานกลาง ใส่ผักแล้วก็กระเทียมลงไปเลยจ้า เราปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ กวางตุ้งป่าของเราค่ะ ได้อีกหนึ่งเมนูนะคะ อันนี้ที่เก็บมายอดอวบ จริงๆแล้วมันจะมีรสขมหน่อยๆนะคะ แต่ว่าที่เราเก็บจากคลิปที่ยอดอวบนะคะ มันจะหวานค่ะทุกคน แต่ที่เราเก็บจากยอดเล็กๆเนี่ยจะขมนะคะ บางคนเรียกผักกาดขมเลยค่ะ กวางตุ้งขม แต่ภาษาอังกฤษก็คือ wintercress นะคะ มันก็คือผักกาดหนาวนั่นเองค่ะ เหมือนเราต้องเพิ่มน้ำมันหอยเลยนะคะ เหมือนน้ำมันหอยน้อยๆ มันจะไม่แซ่บนะ สูตรที่จะทำให้น้ำของผัดมันมีความข้นๆนะคะ ก็คือพริกแป้งข้าวโพดค่ะทุกคน หมดแล้วหมดแล้ว มันก็จะทำให้น้ำซอสมันจะติดกับผักค่ะ จะแซ่บกว่าการที่เราจะไม่ใส่นะคะทุกคนจ้ารสชาติของซอสมันก็จะไปกับผักเลยค่ะ เท่านี้นะคะเสร็จแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยววันต้องเอาไปอุ่นที่ทำงานตอนที่วันกินอีกนะคะ ขอชิมก่อนก็พอค่ะ แซ่บมากค่ะ นี่ค่ะ กวางตุ้งป่า ผักป่าสวีเดนนะคะ ผัดน้ำมันหอย ใส่หมูค่ะ พริกกระเทียม แซ่บๆ น่ากินไหมคะพี่ๆน้องๆ กับข้าวสองสัญชาติของเราค่ะ <laughs> อันนี้ก็รสชาติไทยทั้งคู่นะคะวันนี้แต่ว่าข้าวสองกล่อง กล่องหนึ่งของสามี กล่องหนึ่งของภรรยาค่ะ ของวันวันมีหม้อหุงข้าวที่ทำงานนะคะ วันก็เอาไปเฉพาะกับค่ะ ก็กินกับเพื่อนนะคะ ถ้าวันไหนเพื่อนฟิลิปปินส์มาด้วยก็กินข้าวด้วยกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มื้อนี้ของเราค่ะ สองเมนูวันนี้สามีภรรยาห่อข้าวไปกินที่ทำงานจ้า เมนูนี้คือหมูผัดพริกไทยดำนะคะ แล้วก็กวางตุ้งป่าผัดน้ำมันหอยค่ะ มาชมกันจ้า แตงโมดูนะคะ ลูกเท่านี้ สามีอยากแสดงความรักต่อภรรยาค่ะทุกคน นางซื้อแตงโมมาฝากวันนะคะ เพราะว่ารู้ว่าวันชอบกินแตงโมค่ะ กับอะไรกันหนึ่งนะ <laughs> เมลอนค่ะ <laughs> แคนตาลูป แคนตาลูป โอ๊ย มาอยู่เมืองนอกนาน พูดแคนตาลูปไม่เป็นเลย เมลอนนะคะ นางก็เลยซื้อมาฝากค่ะ คือเวลาแกเห็นตอนช่วงนี้นะคะ หน้าร้อนจะมีรถจอดขายผลไม้ข้างทางค่ะ บรรยากาศแบบนี้ไม่ค่อยมีในเมืองนอกในสวีเดนนอร์เวย์นะคะ แต่ว่าหน้าร้อนน่ะ บางทีจะมีคนที่เขาหารายได้พิเศษค่ะ เอาผลไม้มาขายจอดขายตามปั๊มน้ำมันแบบนี้ค่ะ แกก็เลยซื้อมาฝากวันนะคะ พร้อมกับมาถึงบ้านเธอฉันมีของมาฝากเธอด้วย แล้วก็เป็นแตงโมนะคะ พร้อมกับ <laughs> เธอรู้ไหมว่ามันแพงมาก ทุกคนดูค่ะ ลูกเท่านี้ค่ะ ลูกเท่าฝ่ามือวันนะคะ 99 โครน นี่คือ 400 บาทค่ะทุกคน แตงโม ลูกละ 400 บาท เดี๋ยวลองชิมซิรสชาติเป็นยังไง แกก็คือที่อยู่เมืองไทยสามีวันจะรู้ว่าแตงโมลูกละ 10 บาท 20 บาทค่ะ หวานค่ะทุกคน ไม่มีเม็ดด้วยนะคะ กินให้หมดก่อน หวานแต่ไม่มากค่ะ วันก็จะหั่นใส่กล่องไว้นะคะ แต่สดสดมากๆเลย ไม่รู้ว่ามาจากไหนนะคะ เพราะว่าสวีเดนไม่มีแตงโมค่ะทุกคน แล้วสติกเกอร์มันวันแกะออกไปแล้วค่ะ ลืมดูว่ามาจากไหน ส่วนใหญ่จะเป็นสเปนนะคะ ผลไม้เมืองร้อนจะมาจากที่สเปนซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ คือใกล้ตรงนี้ก็จะเป็นสเปนนะคะ ที่ว่าอยู่ในเขตแบบอากาศอบอุ่นหน่อยค่ะ ส่วนสวีเดนนอร์เวย์นะคะพี่ๆน้องๆมันจะหนาวมากๆค่ะ ขนาดหน้าร้อนแล้วก็ยังหนาวนะคะ ตอนนี้ก็อุณหภูมิ 14 องศาถึง 20 องศาบางวันค่ะ ตอนเช้านี่คือ 6 องศา 5 องศา 6 องศาคือยังหนาวอยู่เลยนะคะ เนี่ยค่ะ มาเล่าให้ฟังค่ะทุกคน อยากจะเอาใจภรรยาก็มาบ่นนิดหน่อยนะคะ ว่าเธอแต่มันแพงมากนะ ไม่ได้บ่นนะคะ แต่แกคือของแพงเนี่ย เป็นเหมือนกันทั่วโลกนะคะ พี่ๆน้องๆ โดยเฉพาะค่าน้ำมันที่ วันขับรถจากสวีเดนไปทำงานนอร์เวย์เนี่ยนะคะ ขึ้นแบบปีที่แล้วยัง 12 โครนค่ะ ตอนนี้คือ 29 นะคะ วันนี้ที่ออสโล น้ำมัน เบนซิน 29 โครนค่ะ ก็คือเกือบ100 เกือบ100 บาทนะคะ ต่อลิตรค่ะทุกคน 100 บาทนั่นแหละค่ะ 29 โครน ลิตรละ 100 บาทนะคะ ถือว่าแพงนะคะ ถึงแม้ว่าค่าเงินเราจะไม่เท่ากัน แต่ว่าถือว่าแพงมากค่ะทุกคนจ๋าเขาก็บ่นกันทุกคนนะคะ ไม่ใช่วันคนเดียวนะคะ ที่ ของแพงแล้วก็น้ำมันแพงมีผลกระทบเหมือนกันหมดค่ะ ทั่วโลกเลยนะคะ พี่ๆน้องๆชาวไทยก็เป็นกำลังใจให้ ทุกคนทุกท่านเนาะสู้ๆไปด้วยกันจ้า เป็นอย่างไรบ้างคะสองเมนูเสร็จไปอย่างรวดเร็วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 6:30ค่ะ ช่วงหน้าร้อนนะคะพระอาทิตย์ตกแสงสว่างจะมีถึงประมาณ5 ทุ่มนะคะ6:30ช่วงนี้ฝนตกค่ะ อากาศมันก็จะครึ้มๆแต่ก็ยังมีแสงสว่างอยู่นะคะ ส่วนพรุ่งนี้พระอาทิตย์ขึ้นตี 4ค่ะ จะเห็นบรรยากาศตอนเช้าที่ ถ้าฝนไม่ตกนะคะ เราก็จะเห็นแสงสวยๆในตอนเช้าแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วันก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่รับชม ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะ นี่คือชีวิตสาวไทยไกลบ้านค่ะ อยู่สวีเดนไปทำงานที่ประเทศนอร์เวย์ ระยะเวลา ช่วงเวลาของวันมันก็เลยดูจะเร่งรัดมากๆเลยนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน